ปิดสถานะการแจ้งเตือนในแอปของมือถือ OPPO นะคะ แอปไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะคะ เราพักการใช้งานหรือปิดการแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่เปลืองแบตไม่เปลืองอินเทอร์เน็ตค่ะ มาดูวิธีใช้งานกันค่ะ ปิดการแจ้งเตือนของมือถือ OPPO นะคะ ช่วยให้ประหยัดอินเทอร์เน็ต แล้วก็ประหยัดแบตค่ะ ใครที่แบตหมดเร็วนะคะ ดูวิธีนี้ได้เลยค่ะ แตะเข้าไปที่ตั้งค่านะคะ หลังจากนั้นให้เราไปที่หัวข้อการแจ้งเตือนและแถบสถานะนะคะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ ไปดูรายการแจ้งเตือนต่างๆค่ะ จัดการการแจ้งเตือนนะคะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ สังเกตว่าแอปที่เราดาวน์โหลดมาหรือแอปที่มากับระบบตัวเครื่องนะคะ เยอะไปหมดเลยนะคะ เยอะทุกอย่างและที่สำคัญเปิดการแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดเลย เห็นไหมคะ เปิดสีเขียวไว้หมด การที่เราเปิดสีเขียวไว้นะคะ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วย เน็ตเท่าไหร่ก็ไม่พอ เนื่องจากว่าแอปถ้ามีการแจ้งเตือนนะคะ ก็จะใช้ทั้งแบตเตอรี่ ใช้ทั้งเน็ตค่ะ ถ้าแอปไหนที่เราไม่ต้องใช้งานนะคะ แอปไหนที่ไม่ต้องการให้แจ้งเตือนเราปิดได้เลยนะคะ เอาไว้แค่แอปหลักๆก็พอนะคะ เพราะส่วนเกมเนี่ยมีฟีเจอร์มีอะไรมาใหม่ บางทีมันก็เด้งแจ้งเตือนมา เราใช้เน็ตแล้วใช้แบตแล้วนะคะทำให้แบตเตอรี่ที่เราชาร์จไว้นะคะ ยังไม่ได้ใช้งานเลยแบตหมด เน็ตก็เพิ่งเติมทำไมช้าจัง ทั้งที่ว่าไม่ได้ใช้งาน แต่พวกนี้มีการแจ้งเตือนมีการอัปเดตนะคะทำให้มันหมดเร็ว หรือว่าเน็ตที่ช้าลงไปนั่นเองค่ะ ถ้าต้องการปิดการแจ้งเตือนเหล่านี้นะคะ เราโยกปิดได้เลย อย่างพวกออนไลน์ต่างๆ พวกโซเชียลมีเดียนะคะ ถ้าเราใช้งานอยู่ก็เปิดไว้ได้นะคะ ในส่วนของอันนี้ถ้าเราต้องการที่จะติดต่อนะคะ กับผู้คนบนโลกออนไลน์นะคะ ในส่วนรายการอื่นที่เราไม่ต้องการที่จะให้แจ้งเตือนก็เลื่อนปิดแบบนี้นะคะ จะทำให้เรานะคะ ประหยัดแบตแล้วก็ประหยัดเน็ตได้ด้วยนะคะ ในฟังก์ชันนี้ในมือถือ OPPO ค่ะ วิธีปิดการแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ จะทำให้มือถือของเรานะคะ ใช้งานแบตเตอรี่ได้นานขึ้นนะคะ ที่สำคัญประหยัดอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ ใครที่ไม่ได้ใช้งานแอปในตัวเครื่องเยอะนะคะ แนะนำให้ปิดการแจ้งเตือนไว้ค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้คุณใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวขึ้นค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ